รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะครับของเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับเรียกว่าเป็นเดือนที่เปลี่ยนศักราชใหม่เรียบร้อยและก็เป็นปีมะโรงโดยสมบูรณ์ด้วยและมีเหตุการณ์สำคัญนะครับครั้งประวัติศาสตร์ก็คือดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานแห่งความมงคลความสุขต่างๆนะครับมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์โดยที่ย้ายเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนนะครับและจะอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้ก็คือย้ายเสร็จไปอยู่ที่ราศีพฤษภไปร่วมกับดาวมฤตยูนะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้ ยาวตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 ถึง 13 พฤษภาคม 2568 เลยเรียกว่าจะเป็น 1 ปีแห่งการกอบโกยทุกลัคนาเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของความสุขความเจริญนะความสำเร็จสมปรารถนาดาวครูบาอาจารย์ไปอยู่ตำแหน่งการเงินของดวงเมืองและดวงโลกนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินในทุกๆลัคนานะซึ่งตรงนี้อาจารย์ได้ทำคลิปดาวพฤหัสย้ายไว้ให้แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปกดดูลิงก์ท้ายคลิปนี้ได้นะครับอาจารย์จะใส่แปะลิงก์เอาไว้ให้นะไปดูกันว่าแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงนะครับส่วนใครที่ชอบความมงคลต้องการให้มีความมงคลเพิ่มขึ้นนะครับอาจารย์ก็มีวัตถุมงคลพิเศษนะครับตามปรัชญาของชาวจีนเลยเรียกว่าน้ำเต้าทองเรียกทรัพย์นะครับเป็นศาสตร์วิชาโบราณของชาวจีนนะครับใช้สำหรับปรับฮวงจุ้ยนะพกติดตัวเป็นความมงคลดึงดูดโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆอาจารย์ได้พุทธาภิเษกในวันเสาร์5ด้วยในวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานะครับเรียกว่าจะเป็น1ปีแห่งการกอบโกยนะครับมีของมงคลติดตัวให้เป็นขวัญกำลังใจนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะจำนวนจำกัดนะครับ
น้ำเต้าทองของมงคลเรียกทรัพย์ เนื่องในโอกาสเถลิงศกเปลี่ยนศักราชปีใหม่ไทย 2567 รับดาวพฤหัสที่จะย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ เพิ่มความโชคดีให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา เรียกโชคลาภเพิ่มความร่ำรวยกักเก็บเงินทองให้เพิ่มพูนทวีมีเหลือเก็บ เป็นหนึ่งในห้าของมงคลตามปรัชญาของชาวจีน ใช้สำหรับปรับแก้ฮวงจุ้ยเพื่อความเป็นสิริมงคล ดึงดูดความโชคดีแบบไม่มีสิ้นสุด รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ปรับธาตุในร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ เพิ่มความโชคดีตามหลักพราหมณ์โบราณ ด้วยธัญพืชมงคลข้าวเก้าสี ดึงดูดให้มีกินมีใช้ เงินทองไม่ขาดมือ มีความเจริญงอกงามรุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ตลอดไป ส่งเสริมให้ดวงขึ้นไม่มีตก ไม่อับจนหนทาง ข้ วเก้าสีในน้ำเต้าทองของวิเศษมหามงคล รวมพลังธาตุปรับสมดุล ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ทั้งโชคลาภโภคทรัพย์ เคล็ดลับความมงคล แห่งศาสตร์วิชาโบราณ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเข้มขลัง สวดเจริญพุทธมนต์อธิษฐานจิต 7 วัน 7 คืน ในฤกษ์เสาร์ห้า เพื่อเป็นเครื่องรางนำโชค ส่งเสริมความสำเร็จ ความสมบูรณ์ บริบูรณ์ เสน่ห์เมตตามหานิยม มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู สนใจบูชาด่วนจำนวนจำกัด ได้ที่ Line @OpenDao
ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ ลัคนากันย์พฤษภาคม 2567 นะครับ ดาวประจำตัวชาวลัคนากันย์ก็คือดาวพระพุธนะครับในเดือนนี้ดาวพระพุธเนี่ยเดินดีมีกำลังมากเลยจะมีการโคจรเสริฐถึง2ครั้งเสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วย้ายราศีถึง2ราศีเลยนะครับแล้วก็อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับที่มีการย้ายราศีเข้าสู่เรือนศุภะเรือนศุภะในทางโหราศาสตร์หมายถึงความสุขความเจริญความบริบูรณ์และมีดาวพฤหัสเป็นประธานความสุขความเจริญเข้าสู่เรือนความสุขความเจริญอีกโอ้โหอันนี้ดีมากจะส่งผลดีให้ชาวลัคนากันเนี่ยนะครับเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จสมปรารถนาในทุกๆด้านเลยทั้งการงานทั้งการเงินนะประกอบกับดาวประจำตัวมีกำลังมากนะครับเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วย้ายถึง2ราศีก็จะช่วยให้ชาวลัคนากันเนี่ยสำเร็จสมปรารถนาบรรลุสิ่งที่ตั้งใจได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ วันที่ 7 พฤษภาคมเนี่ยดาวพระพุธโคจรเสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนมรณะนะบางคนฟังแล้วตกใจมรณะอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลให้ชาวลัคนากันเนี่ยอาจจะต้องเดินทางมากขึ้นหรือมีการเจรจามากขึ้นเจรจาในต่างถิ่นต่างที่งานสำเร็จในต่างถิ่นต่างที่หรือการงานสำเร็จจากการเปลี่ยนแปลงนะได้พบปะผู้คนมากขึ้นได้พูดคุยได้เจรจาเปลี่ยนสังคมหรือเปลี่ยนสถานที่นะครับอย่างเงี้ยสำเร็จได้จากการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าดีนะครับ วันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศนะโอ้โหฟังดูน่าตกใจอีกแล้วนะเมื่อกี้มรณะคราวนี้วินาศนะเจ้าเรือนวินาศย้ายราศีเข้าสู่เรือนศุภะนะความวินาศไปเป็นศุภะนะคือตรงนี้ก็จะส่งผลดีนะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรต่างๆนานาผู้ใหญ่เกื้อกูลผู้ใหญ่สนับสนุนนะให้ชาวลัคนากันเนี่ยต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนต่อครูอาจารย์ของตนเองหรือเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรตรงนี้จะยิ่งส่งผลดีต่อดวงชะตานะครับจะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนนะให้เจริญรุ่งเรือง วันที่ 21 พฤษภาคมนะครับดาวพระศุกร์นะเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยจะโคจรเสริฐมีกำลังมากดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความสุขความเจริญและเป็นเจ้าเรือนการเงินนะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะสุภะหมายถึงความสุขความเจริญนะเงินเข้าสู่สุภะคือความสุขความเจริญมีโอกาสได้เม็ดเงินเป็นกอบเป็นกำเลยใครที่ทำธุรกิจอยู่ทำการค้ามีโอกาสเก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้ดีและพอดาวพระศุกร์ย้ายไปแล้วนะครับเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกต่างหากมีความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะใครที่จะทวงหนี้ก็ทวงหนี้ได้เลยใครกำลังรอคอยเงินรอคอยความสำเร็จต่างๆจะเกิดความสุขความเจริญเลยนะครับสำเร็จสมปรารถนาเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยไปร่วมกับดาวพฤหัสอีกนะที่รออยู่นะครับและเป็นเกษตราธิบดีกันอีกโอ้โหโดดเด่นมากๆใครอยากเสี่ยงโชคมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จได้รับเม็ดเงินหมุนเวียนมาเป็นกอบเป็นกำมีความสุขความเจริญใครเป็นนายหน้าใครไปเจรจาการค้านะใช้การพูดการเจรจาโน้มน้าวมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะครับ วันที่ 25 ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวอีกนะครับโคจรเสริฐคือเดินอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเข้าสู่เรือนสุภะอีกแล้วเหมือนที่บอกในตอนต้นว่าโอ้โหในเดือนนี้ชาวลัคนากันเนี่ยนะ จะมีดาวเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ย5ดวงเลยสุภะหมายถึงความสุขความเจริญฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงมือเอาไว้จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญเลยนะครับเพราะดาวพระพุธพอเข้าไปร่วมนะไปร่วมแล้วเนี่ยก็จะส่งผลดีอีกเกิดความก้าวหน้านะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดบรรลุวัตถุประสงค์นะเงินไหลมาเทมาการงานเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความสุขความสบายใจนะครับ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ 4 6 5 9 1 ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว และเป็นธรรมเนียมของทุกปีนะครับในเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจารย์ก็จะมีการสอนสมาธิปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนะครับสอนฟรีเลยใครที่สนใจอาจารย์ก็จะถ่ายทอดวิชาตามแนวทางบรมครูหลวงปู่โลกอุดรปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์ก็สามารถเรียนออนไลน์ได้นะเป็นธรรมเนียมของทุกปีนะครับเดือนพฤษภาก็ถือว่าเป็นเดือนเกิดของอาจารย์นะถ่ายทอดวิชาวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนะครับให้กับผู้สนใจทั่วไปนะโดยจะสอนสดเนี่ยนะครับมาเรียนกันที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนวมินทร์98เนี่ยในวันอาทิตย์ที่2และ4ของเดือนพฤษภาคมนะครับก็คือวันที่12พฤษภาคมและ26พฤษภาคมท่านใดสนใจก็ติดต่อลงทะเบียนกันได้ที่ Line @OpenDown นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาอาจารย์ลงคลิปอะไรไปเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนให้รู้นะครับเพราะมีคลิปความรู้อะไรต่างๆมากมายทีเดียวใครที่สนใจในเรื่องพัฒนาตัวเองความรู้สมาธิปฏิบัตินะครับเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆก็สามารถเข้าไปติดตามชมนะครับในเว็บไซต์ของอาจารย์เนี่ย www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับคือสะกดตรงตัวเลยเข้าไปดูมีทั้งหนังสือมีตำรานะให้ความรู้ต่างๆรวมถึงคลิปที่อาจารย์ไลฟ์สดตอบคำถามต่างๆเป็นความรู้ให้กับตนเองนะครับส่วนใครสนใจอยากจะพูดคุยกับอาจารย์สดๆเลยอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันนะครับ 10 โมงถึงเที่ยงแล้วก็วันพฤหัสวันศุกร์ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็มาติดตามมาพูดคุยกันได้หรือไม่มีเวลาชมไลฟ์สดนะครับก็จะมีกลุ่ม Open Chat นะครับเป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะท่านสามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปอาจารย์นะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนครับ